บู๊สนั่นจอครองแชมป์ละครหลังข่าว ย้อนดู ห้า ละครบู๊ครองใจคนดู การันตีด้วยเรตติ้งเปิดตัวตอนแรก ละครบู๊เป็นแนวละครที่สามารถทำเรตติ้งได้อีกแนวหนึ่งเลย จึงมักมีการสร้างละครบู๊ออกมาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่องที่มีฐานแฟนคลับละครบู๊เยอะ เรียกได้ว่าทำออกมาทีไรก็ประสบความสำเร็จ หรืออย่างน้อยก็มีโอกาสน้อยที่จะแป๊กละครบู๊ที่มีภาคต่อที่ประสบความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง ด้านกระแสเรตติ้งโดยรวมทุกภาค หนึ่ง อังกอร์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นละครขึ้นหิ้งทำเรตติ้งสูงถึง สามสิบ แจ้งเกิดทุกตัวละคร อังกอร์เป็นละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีพีเรียดผจญภัย นำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึงสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกกำกับการแสดงโดย ฉลองภักดีวิจิตร นำแสดงโดย พีททองเจือ วรรัตน์สุวรรณรัตน์ คงกระพันแสงสุริยะ และนักแสดงอีกมากมาย ผลิตโดยบริษัทบางกอกออดิโอวิชั่นจำกัด และเป็นที่จดจำของคอละคร คือบทปิ้งไก่ในอังกอร์ คุณกันลูกชายอาฉลอง สอง รุกฆาต สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภาคต่อของละครชื่อดัง คมแฝก โดยเรื่องนี้ได้นำตัวละครบางส่วน อาทิเช่น กันเกรียงไกร อัญชันราชสีห์ เพลิงกำมัน องอาจชาตินักสู้ แสนราชสีห์ มาจากคมแฝก ซึ่งประพันธ์โดยเสนีบุตรประเกต และได้ดัดแปลงเนื้อหาบางส่วนจากคมแฝกภาคก่อน ให้มีเนื้อหาที่น่าติดตาม และเข้มข้นมากขึ้น โดยภาคนี้มีการเพิ่มตัวละครหลักๆมาอีกหลายตัว เช่น เพียงฟ้า วิหกเหินลม พลอยรุ้ง เจ้าจันงาม และอีกมากมาย ละครเรื่องนี้เปิดตัวตอนแรกด้วยเรตติ้งสูงถึง สิบเก้าจุดเก้า ซึ่งสูงที่สุดในปี เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นละครที่มีเรตติ้งสูงสุดอันดับสองประจำปี สาม เสาห้าตอนทับทิมสยาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้ช่องเจ็ดสีโกยเรตติ้งไปแบบถล่มทลาย กำกับการแสดงฉลองภักดีวิจิตรให้เปิดละครเรื่องเสาห้าภาคสอง เพราะมีแฟนๆเรียกร้องกันมามากมาย แต่คราวนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สนุกกว่าเดิม เพราะเป็นตอนทับทิมสยาม เสาห้า ละครแอคชั่นสุดมัน นักแสดงชุดเดิมเกือบยกเซต โนตวัชรบูล เอกรังสีโรจน์ อานัท นามรพีพัฒน์ ไผ่พาทิต ตอนจบของละครได้เรตติ้ง ยี่สิบห้า เรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง สี่ เสือสั่งฟ้า พยัคฆ์พยอง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำกับการแสดงโดย อนุวัฒน์ถนอมรอด ละครช่องเจ็ด ผลิตโดยค่ายกัตนา เมื่อชายหนุ่มผู้มีความพยองดุจพยัคฆ์ ต้องตกเป็นเหยื่อของโชคชะตา ที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้กำหนดอะไรที่ทำให้เขายืนหยัดฝ่าฟันอุปสรรคจนถึงจุดหมายต้องได้ด้วยเวทมนต์หรือหัวใจที่แข็งแกร่ง เรตติ้งเปิดตัว สิบหกจุดหนึ่ง ตอนจบได้ไป สิบ สิบเก้าจุดหก ถือว่าสูงพอสมควรเลย นักแสดงนำ เคนลี่ธนภัทร วงศกรปรมัตถากร ทิสานาถสอนศึก อานัทลาพานิช กวินตราโพธิจักร ห้า ป่านางเสือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องราวของแก๊งนางเสือที่ต้องปกป้องป่าและบ้านดอนเสือให้รอดพ้นจากนายสินชัย ซึ่งมีองค์กร Black Evil คอยหนุนหลัง ละครแนวบูแอคชั่นได้รับเรตติ้งสูงสุด ช่วงละครหลังข่าวภาคค่ำ ผลงานของกันตนานำแสดงโดย ธนพล นิ่มไทยสุข เขตฐานทัพ จิรนันท์มโนแจ่ม วันพรวัฒนากุล เป็นละครหลังข่าวภาคค่ำที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยมีเรตติ้งเฉลี่ยสูงถึง สิบแปดจุดหก นอกจากนี้ยังเป็นละครเรตติ้งตอนจบสูงที่สุดในรอบปี ยี่สิบเอ็ดจุดสอง อีกด้วย